สวัสดีเพื่อนๆทุกคนน้าอุ้ยมีต้มยำขาหมูหม้อไฟ ไฟลุกแบบนี้เลย เดี๋ยวตามไปดูวิธีทำกันในคลิปนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ได้ขาหมูแล้วก็เอาไปเผาไฟนะ แล้วก็นำมาสับแบบนี้เลยนะ น้าอุ้ยก็จะสับพอดีคำนะครับ เพื่อนๆก็ทำตามได้เลย แต่ต้องระมัดระวังมือหน่อยนะครับ นี่น้าอุ้ยก็จะสับแบบนี้มันแข็งมาก จากนั้นน้าอุ้ยก็จะเอาไปต้ม ใส่น้ำกระสะอาดเนี่ยนะครับ น้ำสะอาดต้มไปเลยประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง เพื่อให้มันเปื่อยนะครับ จากนั้นเราก็มาต้มน้ำกันนะ น้ำต้มยำเราข่าตะไคร้ หอมแดง ใส่ลงไปเลยนะครับ น้าอุ้ยก็จะใส่ซุปก้อนไป1ก้อนนะ จากนั้นขาหมูเมื่อเราต้มดีแล้วเราก็เอานำมาใส่ในน้ำซุปของเราเลย ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้โห นี่ล้นเต็มหม้อเลย เมื่อน้ำเดือดแล้ว น้าอุ้ยก็จะใส่รากผักชี เห็นไหม ไป2ราก เพื่อความเข้มข้นของน้ำเราอีก หอม เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ จากนั้น น้าอุ้ยก็นำน้ำพริกเผามาใส่ นี่น้ำพริกเผาหาซื้อได้ตามท้องตลาด แต่อันนี้น้าอุ้ยตำเองนะ ก็ไปดูสูตรน้ำพริกเผาที่น้าอุ้ยตำไว้ก็มีนะครับ ไล่ดูคลิปได้เลย ละลายน้ำพริกเผาให้เข้ากันเลยนะครับ สีสันน่ารับประทานมากแล้วเนี่ย ดูสิ สีแดง ไม่บอกก็รู้ว่าแซ่บ เมื่อเดือดได้ทีแล้วนี่ น้าอุ้ยก็เอาเห็ดใส่ลงไป เห็ดอะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบของเพื่อนๆเลย จะเป็นเห็ดนางฟ้าแล้วแต่ น้าอุ้ยก็ใส่ไปปริมาณนี้เยอะๆเลย นี่ อันนี้เรียกว่าเห็ด original นะ เห็ด original จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศ แต่ตอนนี้น้าอุ้ยดับไฟไปแล้วนะ ดับไฟไปแล้วนะ น้าอุ้ยจะไม่ต้มแล้วเนี่ย มันใช้ความร้อนของน้ำของเรา น้ำต้มยำเรา เอาละ เราก็จะมาปรุงรสกันนะ นี่ น้ำมะนาวใส่ไปเลย เปรี้ยวตามชอบแต่งรสเอาเลยนะ อุ้ยใส่ประมาณ6ช้อนโต๊ะนะ ตามด้วยน้ำปลา อุ้ยก็ประมาณ3ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆชิมรสตามใจชอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะตักใส่หม้อไฟของเรา อันนี้นะอุ้ยหม้อของนะอุ้ยนี่ใหญ่มาก หม้อไฟอันนี้ เห็นไหมขาหมูของเรา เปื่อยได้ที่รับรองพอจุดไฟแล้วโอ้โห น่ารับประทานยิ่งขึ้นเลยนะครับทานร้อนๆทานข้าวสวย อุ้ยก็จะโรยใบมะกรูดลงไป ตามด้วยผักชีฝรั่งนะ แล้วก็ พริกทอดนี่เผ็ดตามชอบเลยพริกแห้งเอาไปทอดนะมันจะหอมมากเลย ต้มยำขาหมูต้อง พลาดไม่ได้เลยเสร็จแล้วพร้อมรับประทานแล้วนะครับโอ้โหหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง ทำไม่ยากเลยนะ วันนี้นะอุ้ยก็จะมี รับประทานกับไข่เจียวนี่มันจะเข้ากันมากเลยนะต้มยำกับไข่เจียว ลองไปทำตามนะอุ้ยนะถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม
กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดริ่ง กิ้งกิ้งกิ้ง
แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ